ทักทายพี่ๆน้องทุกคนแล้วก็ สวัสดีนะครับผมวายุภักษ์นะวันนี้ไม่มีอะไรมากครับตัวผมก็จะมา อัปเดตดวงประจำปีนะครับก็ขอเริ่มต้นด้วย พี่ๆน้องที่เกิดราศีมีนนะเพราะว่า ตัวผมก็เกิดในราศีนี้นะครับนะ ก็เลือกไพ่มาแล้วทั้งหมด5ใบนะครับ เนาะก็ โดยส่วนตัวแล้วก็เป็นคนชอบฟังดวงนะครับโดยเฉพาะดวงจากไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีเนาะ โดยส่วนตัวเรารู้สึกว่าชอบนะครับแล้วก็เช็คดวงตัวเองมาตลอดนะจน มาช่วงโควิดนะที่ผมไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่นะครับแล้วก็ มามีลูกนี่แหละนะครับ ก็ดูกันไปดูมาก็เอามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะก็ได้มาย้ายอยู่นครปฐมนะครับ นะก็เลยอยากจะแชร์นะอยากจะมาเล่านะเพื่อเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับประกอบการตัดสินใจฟังดวงจะได้วางแผน ได้นะครับจังหวะที่มันดีเราก็ควรเต็มที่จังหวะที่มันไม่ดีเราก็ต้องระวังแล้วก็ต้องขยันเพิ่มแบบนี้ทุกท่านนะ เรื่องของดวงชะตามันก็เรียกว่า มันก็ไม่ได้อะไรมากมันอยู่ที่ตัวเรานั่นแหละนะครับนะ ว่ามันจะทำให้ดวงเราดีไม่ดีเราฝักใฝ่สิ่งใดเราทำอะไรอยู่เราก็รู้อยู่แก่ตัวนะครับเราสร้างหนี้มันก็เป็นหนี้อะไรแบบนี้นะเราขยันทำมาหากินมันก็จะทำให้เรา มีกินมีใช้นะครับอาจจะไม่ได้ร่ำได้รวยไปอะไรแบบนี้ทุกท่านนะโอเคนะผมเลือกมาแล้วนะไพ่ทั้งหมดก็ใช้ปีนี้ขอใช้5ใบนะครับ โอเคครับปกติที่ผมดูดวงปีใช้10ใบนะ แล้วผมก็จะชอบเช็คดวงปีตัวเองทุกๆปีนะคราวนี้ พอมันว่างนะครับ ก็เลยอยากจะมา เล่านะเราจะได้รู้ด้วยกันว่าจังหวะไหนมันเป็นจังหวะที่ดีนะเราก็จะได้เต็มที่จังหวะไหนที่มันไม่ดีเราก็จะระแวดระวังเนาะโอเคครับใบที่1เป็น3ถ้วยอย่างนี้นะดีนะโจหัวมาของ ปี68นะชาวราศีมีนนะใครรู้ในเรื่องของ ลัคนาตัวเองก็ฟังประกอบนะครับใครรู้ในไม่รู้ก็ ดูช่วงเกิดของตัวเองนะเกิด เดือนไหนวันที่อะไรนะครับเดี๋ยวผมลงไว้ว่าราศีมีนมันอยู่ในช่วงไหนนะ ใบที่2เป็น1เหรียญอันนี้ก็นี่ผมชอบมากเลยนะถ้าขึ้นอย่างเงี้ย ถ้าไม่ได้เงินก้อนก็ต้องได้ของนะครับแบบเนี้ย นะ ต่อมาครับใบที่3นะ2เหรียญอันนี้ใช้เงินเยอะนะครับซึ่งมันจะอยู่แถวๆนี้ท่าน ประมาณซากหลังมิถุนายนมิถุนากรกฎาคมสิงหาแถวๆนี้แหละนะครับ มันช่วง รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะรายรับมันจะน้อยแบบเนี้ยนะ ใบที่4โอเคครับนี่มันเป็นช่วงท้ายๆปีนะครับขึ้น7เหรียญในการเงินขึ้นมาดีนะดูสิเราเลือก5ใบนะครับไพ่เงินขึ้นถึง3ใบแสดงว่ามันเป็นปีแห่งการเงินของชาวราศีมีนนะที่เหลือจะเอาอยู่ไหมแค่นั้นแหละนะครับคำว่าเอาอยู่คือพอจบปีแล้วมันเหลือไหมนะได้ไปต่อยอดไหมแบบนี้ทุกท่านใบสุดท้ายล่ะ 9 ดาบนี่คือ เรื่องสุขภาพเรื่องของปัญหานะครับ เรื่องสุขภาพเรื่องของปัญหาส่วนตัวเรื่องของความเครียด แบบนี้หรือเป็นเหตุให้ล้มหมอนนอนเสื่อ บางครั้งมันอาจหมายถึง เรื่องปัญหาความรักนะของปีนะครับแบบนี้ ซึ่งมันเป็นบทสรุปแบบนี้ครับ ของปีนะคราวนี้เรามาไล่เรียงกันนะชาวราศีมีนนะใบแรกขึ้น3ถ้วยต้องทักงี้เลยนะพี่น้องที่เกิดราศีมีนนะผมก็ราศีนี้นะครับ ผมเกิด2 เมษายนนะผม ไม่รู้เวลาเกิดนะเราอายุเยอะนะสมัยโบราณโบราณเขาไม่ได้ค่อยลงไว้ใช่ไหม ผมก็อิงจากตัวนี้แค่นี้มันก็ผมว่าแม่นๆแล้วนะ <laughs> ในส่วนตัวนะครับในส่วนตัว โอเคครับชาวราศีมีนเนี่ย เปิดศักราชมาของปี68ก็ขึ้น3ถ้วยตัวนี้นะครับทุกท่าน มันเป็นปีที่ เราจะมีความสุขนะทำอะไรมันก็จะเริ่มมาทางเรา ถามว่าในระหว่างทางมีอุปสรรคมีปัญหาไหมมันแน่นอนมันมี แต่ภาพใหญ่ๆที่มันโชว์มามันบอกเราว่า ในประมาณสักไตรมาสแรกของปีก็คือ3เดือนแรกของปีก็คือช่วงมกราคมกุมภามีนาเนี่ยมันเป็นช่วงที่เราทำอะไรก็ตามเนี่ยมักประสบความสำเร็จ เนี่ยแสดงว่าต้นปีมาปุ๊บเราสนใจใคร่รู้สิ่งใดเราชอบอะไร เราอยากทำอะไรนะครับเราเอาตัวเองนี่เข้าไปยุ่งเลยนะแล้วมันจะประสบความสำเร็จยกตัวอย่างเช่น คุณชอบงานรูปแบบนี้ไฟกระพริบนิดนึงนะเวลาแอร์มันตัดนะครับ เพราะว่า มันมีโรงงานนะครับโรงงานผมนะครับ เราชอบสิ่งใดเอาตัวไปคลุกคลีนะครับอยู่ตรงนั้นนะ มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ในสิ่งนั้นยกตัวอย่างเช่นเราชอบงานประเภทนี้นะเราไปคลุกคลีเราไปเรียนรู้นะครับ แล้วเราก็เอามาประยุกต์เรามาใช้แล้วมันก็จะทำให้เรานั้นนะ ทำได้ทำดีด้วยนะครับหรือตัวเราสนใจงานประจำบางอย่าง ชอบงานนี้นะให้ไปสมัครนะครับแล้วคุณมีโอกาสได้งานใหม่สูง นะนี่เรื่องที่2แล้วนะครับ ต่อมาครับ3ถ้วยเนี่ยยังบ่งบอกถึงงานเฉลิมฉลอง อาจจะเป็นคุณได้งานใหม่คุณได้บ้านใหม่ นะคุณอาจจะมีการจริงจังกับคู่รักคนรักนะ อาจจะเป็นแบบเราดูใจกันมาสักพักหนึ่งมันก็เริ่มเหมือนมั่นหมายสู่ขอหรือมาอยู่กันเป็นจริงเป็นจัง ส่วนคนที่อยู่กันเป็นจริงเป็นจังแล้วอาจจะแต่งงานกันหรืออาจจะแบบพร้อมที่จะมีลูก นะหรือมีข่าวดีในคู่ของเราในครอบครัวของเรานะครับแบบนี้ดังนั้นเนี่ยในช่วงต้นปีก็เรียกว่าเด่นเลยนะครับ อีกนิดนึงนะ สรุปให้ฟังนะในไพ่3ถ้วยในช่วงต้นปีนะครับประมาณสักไม่เกิน สิ้นมีนาเนี่ยมันจะมีแต่ความสุขความสำเร็จ บางคนเป็นคนโสดมานะครับมีโอกาสได้แฟนด้วย นะในช่วงต้นปีนะครับแบบเนี้ยแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของแบบเฉลิมฉลองขึ้นบ้านใหม่ตำแหน่งใหม่ นะได้ของถูกใจอะไรแบบนี้ครับมันเป็นจังหวะที่ดีของชาวราศีมีนนะครับ สามถ้วยถ้าชี้ชัดในเรื่องของอาชีพ มันคืออะไร ถ้วยมันก็เป็น เขาเรียกว่าภาชนะนะใช้ ใส่อาหารเครื่องดื่มใช่ไหม ทุกอย่างที่เป็น เครื่องดื่มนะครับ ร้านอาหารนะ สามถ้วยจะเป็นความพึงพอใจงานด้านบริการ นะครับ และสามถ้วยมันมีเอกลักษณ์อีกอย่างนึงคือสิ่งที่ตัวชอบนะครับอันนี้แหละนะครับคุณชอบอะไรคุณจัดไปนะวางแผนจะทำอะไรก็รีบเลยนะครับแบบเนี้ยมาต่อมาเข้าสู่ใบที่2ครับมันจะอยู่แถวๆประมาณสัก เมษายนไปจนถึงประมาณมิถุนายนขึ้น1เหรียญ ไพ่1เหรียญในความหมายของมันก็คือโชคลาภ เหรียญก็คือสมบัตินะครับเหรียญก็คือเงินเงินทองทองตัวแสดงสถานะความมั่งคั่ง นะครับแบบนี้ขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าชาวราศีมีนมีโอกาสนะครับจะได้ เขาเรียกว่า เงินได้ทรัพย์ได้ของมันแล้วแต่นะครับมันไม่ใช่ว่าทุกคนมันจะได้อะไรแบบนั้นมันอาจจะเป็น จังหวะขาขึ้นของชีวิตอาจจะอยู่ดีๆก็มีเงินก้อนเข้ามา อยู่ดีๆทำมาค้าขึ้นจับธุรกิจนี้บังเอิญมันได้ตังค์ไปเจองานง่ายได้ส่วนต่างได้คอมมิชชั่น ตามมาแสนนานเงินก้อนนี้นะครับ ได้มาเรียกว่าเงินตกเบิกเงินประกันเงินค้างจ่ายหรือแม้กระทั่ง เขาเรียกว่าเหมือนกันมรดกตกทอดนะครับคุณจะได้อะไรแบบนี้นะหนึ่งเหรียญยังเกี่ยวข้องกับ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ เครื่องประดับ รองเท้ากระเป๋าถือนาฬิกาคือของใช้ฟุ่มเฟือยนะครับ ที่มันแพงๆหน่อยไม่ว่าจะเป็นของแท้ของเทียมมันเป็นจังหวะที่คนที่ทำอาชีพนี้ เด่นขึ้นมานะหรือ คนที่อยู่ในด้านอสังหาโดยเฉพาะที่ดินนะครับ แบบนี้ขายโครงการขายที่ดินขายบ้านพร้อมที่ดินอะไรแบบนี้นะครับก็จะเด่นในช่วงนั้นนะหนึ่งเหรียญนะครับ หรือหน้าหนึ่งเหรียญเนี่ยในความหมายตามตำราบอกว่ามันเป็นช่วงที่คุณจะมีโชคลาภเรื่องของการเงินหรือทรัพย์ หรือเป็นช่วงที่คุณได้แก้วแหวนเงินทองได้สินสอดอะไรแบบนี้นะครับเท่าที่เคยเห็นมานะครับ ดังนั้น ในช่วงครึ่งปีแรกของราศีมีนเนี่ยของชาวราศีมีนเนี่ยตอบเลยว่ามันเป็นจังหวะขึ้น มันมีทั้งความสุขกายสบายใจความสำเร็จ และเรื่องของทรัพย์นะหรืออาจจะเป็นอย่างนี้ทุกท่านมือถือแพงๆนะนาฬิกาแพงๆนะครับรถใหม่ นะที่ทำมาหากินที่ถูกใจที่ดินนะครับแบบนี้ เด่นมาก หรือแม้กระทั่งได้งานเงินเดือนดีมันก็อยู่ช่วงนี้ครับประมาณสัก เมษาถึงอยู่ในช่วงเมษามิถุนายนนะครับนะดีเด่นเลยนะทุกท่านนะโอเค ต่อมาใบที่3มันดันเป็น2เหรียญเนี่ยมันเป็นช่วงอุปสรรคละ ช่วงใช้แล้วเหมือนหามาแล้วใช่ไหมใช้จนตกใจชอบแหลกนะครับและชาวราศีมีนปีนี้นะถ้ามีตังอย่าให้ญาติพี่น้องรู้นะครับ เขาจะมาให้คุณช่วยก็คือยืมนั่นแหละนะครับยืมยาวยืมนานนะครับขึ้น2เหรียญนะแต่ถ้าคุณเป็นคนไม่มีตังนะครับมันจะเป็นช่วงที่คุณเฟิด ดังนั้น ถ้าหากคุณอยู่ในระดับที่การเงินแบบมันเหลือกินเหลือเก็บนะมันจะเป็นช่วงที่แบบคุณใช้เงินเยอะในช่วงประมาณสัก กรกฎาสิงหากันยาแถวๆนี้นะการเงินมันจะออกเยอะ ลงทุนมันมีรายรับเข้ามาแต่มันก็ เอ้ยมันทำไมมันไม่ถึงเป้าอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าคุณเป็นคนเดือนชนเดือนมันจะเป็นช่วงที่เงินเฟิดนะครับหมุนไม่ทันเสียเครดิตระวังด้วยนะช่วงกรกฎาสิงหากันยา การงานเป็นปัญหาการเงินก็เป็นปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างในช่วงนั้น เกิดความผันผวนไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์กับเพื่อนฝูง ความสัมพันธ์กับหัวหน้าลูกพี่คนรัก การงานก็แกว่งๆบางทีอยากจะเปลี่ยนงานใหม่ด้วยซ้ำนะครับ ถ้าหากวางแผนลงทุนผิดพลาดนะครับในช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่แบบเหมือนจะปล่อยเซ้ง เซ้งเท่ากับเจ๊งดังนั้นช่วงที่เป็นอุปสรรคของชาวราศีมีนมันจะอยู่แถวๆกรกฎาสิงหากันยาแถวๆนี้ท่านนะมันจะมา หลายๆเรื่องนะครับนั่นเตรียมใจรับนิดนึงถ้าหาก เป็นการเงินแล้วก็วางแผนบริหารจัดการเผื่อไว้ในช่วงนั้นมันจะได้รอดปลอดภัยนะครับอ่ะต่อมา อันนี้มันเป็นแถวๆปลายปีนะครับ ช่วงเขาเรียกอะไรนะ กันยาตุลาไม่ใช่ตุลาพฤศจิกาธันวาเนาะ ตุลาพฤศจิกาธันวานี่มันเป็น7เหรียญเนี่ยมันเป็นช่วงขึ้นแล้วเนี่ย ถ้าเป็น ย้อนไป2เหรียญนะก่อนเข้า3เดือนของปี สำหรับคนที่ มีระเบียบในด้านการเงินนะแล้วก็นั่นมันอาจจะเป็นแบบกำลังคิดพิจารณาในการลงทุนเพิ่ม นะที่มันไม่ได้แบบมีกำไรพรึบเดียวคือมันมองถึงอนาคตว่าเฮ้ยมันได้แน่คล้ายๆกับซื้อกองทุนนะครับลงทุนหุ้นนะครับ แบบนี้ นะ DCA ไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะครับ แล้วมันลึกไปเนาะ มันก็จะแบบว่าพอถึงช่วงนั้นมันเริ่มมีกำไรนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้เป็นแบบที่พูดนะในจังหวะนั้นนะ3เดือนสุดท้ายของปีนะประมาณสัก ตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยก็เป็นอีกจังหวะหนึ่งที่ชาวราศีมีนการเงินนี่มันเด่นมากเลย อีกจังหวะหนึ่งที่มีแนวโน้มจะได้ทรัพย์ถ้าคุณไม่ได้ในช่วงต้นปีนะ ได้ทรัพย์นะ อาจจะเป็นของที่มันแพงสำหรับเรานะครับ แต่7เหรียญโดยส่วนมากนะที่ผมเห็นนะครับมันอันหนึ่งละเขาไปลงทุนนะครับ หรืออาจจะแบบ ไปซื้อบ้านซื้อรถนะครับหรือแบบไปซื้อที่ หรือแบบปรับปรุงอะไรบางอย่างที่มันใช้เงินเยอะนะแล้วก็เหมือนกับสต็อกของอะไรแบบนี้นะก็เป็นช่วงขาขึ้นดังนั้นน่ะการเงินช่วงนั้นก็เด่นงานก็ดีช่วงนั้นนะครับนะดังนั้นสรุปอย่างนี้ครับ ช่วงสะดุดของชาวราศีมีนเนี่ยมันจะอยู่ หลังมิถุนายนนะกรกฎาคมสิงหากันยาช่วงเนี้ย ให้เราวางแผนให้ดีนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพื่อนฝูงความรักต่างๆนานาเรื่องสุขภาพอาจจะลงในช่วงนั้นด้วยนะครับ แล้วก็มันจะไปดีอีกช่วงหนึ่งก็ประมาณสักช่วงปลายปี3 เดือนของปีนะเป็นช่วงที่ เด่นขึ้นมานะใบสุดท้ายเป็น9ดาบ9ดาบบ่งบอกถึงเป็นปีที่คุณนอนน้อยนะครับนอนไม่ค่อยพอคุณต้องนอนให้ดีนะถ้าคุณนอนน้อยนอนไม่พอมันจะไปส่งผลต่อสุขภาพความเครียดนะครับ เกี่ยวกับสายตานะครับช่องท้องแล้วก็ ผู้หญิงก็มันจะไปรวมถึงมดลูกด้วยนะครับ3ดาบยังบ่งบอกถึงว่าระวังเสียใจด้วยไม่ใช่9ดาบระวังเสียใจกับการตัดสินใจผิดพลาดด้วยนะครับซึ่งเป็นใบสุดท้าย ถ้านับช่วงเวลามันอยู่แถวไหนมันอยู่ช่วงดวงลงครับช่วงดวงลง ช่วงไหนล่ะ กรกฎาคมสิงหากันยาช่วงนี้นะถ้าจะตัดสินใจผิดพลาดได้ศัตรูเสียใจปัญหาความรักก็อยู่ในช่วงนี้นะครับท่านนะ แล้วก็9ดาบในเรื่องของสุขภาพนอกเหนือจากตอนนั้นมันยังเตือนว่าให้ระวังเกณฑ์การผ่าตัดอาจจะเป็นผ่าคลอดก็ได้นะครับอาจจะเป็นศัลยกรรมความงามก็ได้นะหรือ เป็นเหตุให้ต้องผ่าตัดถามว่าช่วงไหน ช่วงที่เงินเข้าแล้วแบ่งมันจะเป็นช่วงไหนครับแรกๆอาจจะประมาณสักกรกฎาคมสิงหากันยาช่วงนี้ด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นศัลยกรรมความงาม มันจะเป็นประมาณสัก3 เดือนสุดท้ายของปีนะครับ มานะโอเคสรุปนะชาวราศีมีนปีพุทธศักราช2568 ดีไม่ดีดีครับดีเรื่องของการเงินในดีมากนะเงินเกิดสภาพคล่อง ให้ได้จับจ่ายใช้สอยได้ของที่อยากได้นะครับแม้กระทั่ง รถบ้านก็มีแนวโน้มสูงมากหรือของที่มันแพงกับเรา นะคนโสดมีโอกาสพบรักคนที่ดูใจกันมาพักหนึ่งมีโอกาสจริงจังหรือมีการมาเกิด เขาเรียกว่ามีได้ลูกนะครับมีบุตรเนาะใช้ภาษา สวยหรูสักนิดหนึ่งนะครับ ระวังเรื่องสุขภาพนิดหน่อยแล้วเรื่องของระบบประสาทนะด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ท่านนะก็ เป็นแนวทางนะในการเขาเรียกว่าฟังไว้นะในมุมมองของผมวายุภักษ์เห็นว่าประมาณนี้นะเรียกว่า ชาวราศีมีนนี้เรียกว่าดวงดีเลยนะทุกคนนะอย่างนี้ผมก็ ชื่นใจนะผมก็ราศีนี้โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ